ครับขณะนี้วันนี้ ทางเวียงแก่น Channel ก็ได้พาเพื่อนสมาชิกในห้องเข้ามาดูธรรมชาติบ้านนอกคอกนา ที่บ้านเขียหมู่ห้า <laughs> ตำบลศรีดอนชัยไปให้ชน ตำบลศรีดอนชัยอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายวันนี้จะพามาชมธรรมชาติ บ้านนอกคอกนา พาชมสวนยางพารา แล้วก็ กลางทุ่งนานะครับวันนี้ จะพามาชม ถือไปด้วยครับมอไซค์พ่วงข้างไปด้วย ภาพก็อาจจะสั่นๆบ้างนะ หาดูธรรมชาติ ธรรมชาติที่บ้านเขีย ตำบลศรีดอนชัย อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับธรรมชาติ ชนบทนะ บ้านนอกคอกนาของเรา ถนนนี้กำลังปรับ ที่จะเทคอนกรีตนะครับที่จะเทคอนกรีต ไปยังอ่างเก็บน้ำ ไปยังอ่างเก็บน้ำ ระยะทางก็ สามกิโลเมตรได้ คอนกรีตเส้นนี้ กำลัง ผู้รับเหมากำลังเริ่ม เกรด ก็เทตามสภาพนะครับ ตามสภาพ ไม่ได้ปรับอะไรมากมาย บรรยากาศกลางทุ่งนา อีกสักครู่ ก็จะถึงป่ายาง ถนนก็เป็น ขรุขระหน่อย <laughs> อ๋อ ขออนุญาตขยับแว่นตาแป๊บหนึ่ง แว่นตาต่ำลงต่ำลงละ เราไปต่อ ช่วงนี้สองข้างทาง เป็นทุ่งนา อีกข้างหนึ่งก็ขับมอไซค์พ่วงข้าง อีกข้างหนึ่งก็ถือ โทรศัพท์ ถ่ายธรรมชาติ บ้านนอกคอกนาให้กับเพื่อนสมาชิกได้ชม เพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางในเมืองก็ ไม่มีโอกาสที่จะได้ชม วันนี้เวียงแก่น Channel ก็ได้มีโอกาส มาถ่าย รีวิว ระยะทางตรงนี้สามกิโลเมตร งบประมาณ ก็ประมาณสามล้านบาท เป็นคอนกรีต ความหนาก็จะอยู่ประมาณ สิบห้าเซนได้ ความหนาก็จะประมาณสิบห้าเซน เป็นคอนกรีต ก็น่าจะประมาณสี่เมตรหรือห้าเมตรยังไม่ ยังไม่รู้เลย อ่าเดี๋ยวก็จะได้ชม อ๋อด้านซ้ายจะเป็นสวนลำไย สวนลำไยอย่างกับเพลงที่ว่านะ ที่คอยนวลอยู่ที่สวนลำไย เริ่มเข้าป่ายางละ สองข้างทางก็จะเป็นด้วยป่ายาง จะยาวทั้งนิดหนึ่งอ่ะประมาณยี่สิบนาทีหรืออะไรประมาณนั้น ก็ดูธรรมชาติ พี่คอยนวล อยู่ในสวนลำไย คอยเสียจนกลุ้มใจ วันนี้ทำไม นวลใหญ่ไม่มา ไม่เคยผิดนัด นวลไม่เคยผลัดเวลา นัดแล้วไม่มา ชีลงคอยท่า ผู้พารอ ถูกหรือเปล่าวะเนี่ย เอาละค่ะทีนี้ ด้านซ้ายจะเป็นสวนลำไย ด้านขวาก็จะเป็น ป่ายางพาราของ พี่น้อง บ้านเขีย หมู่ที่ห้า นะครับตำบลศรีดอนชัย อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับก็ เริ่มเข้ามาในป่าสวนยาง สองข้างทาง เป็นแต่ป่าสวนยางทั้งนั้น เดี๋ยวจะรีวิว ให้ เพื่อนสมาชิกในห้องได้ชม อันนี้ ป่ายางต้นนี้ประมาณสองปี ก็จะได้ประมาณสามเมตรสี่เมตร ประมาณสี่เมตรห้าเมตรความสูงสองปี เอาเข้าโอ้โหลมลื่นแล้ว อ่ะ ดูป่ายาง ระหว่างทาง ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ยอดยางกำลังประสานกันเป็นร่มรื่นดี นี่คือป่ายางพารา ขออนุญาตไอ้ หมุนกล้อง ให้ได้ภาพกว้างๆ จะเปลี่ยนเป็นภาพ ด้านขวางนะครับด้านขวาง เผื่อจะได้ภาพกว้างๆหน่อย เออ ฝั่งซ้าย ก็สวนยางทั้งหมด ฝั่งขวาก็สวนยางทั้งหมด ร่มรื่น หน้าเมษาเนี่ย พักผ่อนมานอนอยู่สวนยางเนี่ย แต่ก็ต้อง ต้องนอนในมุ้งนั่นน่ะ ไม่งั้นเจอยุง ไข้เลือดออกไข้สมองอักเสบอะไรประมาณนั้น ไข้มาลาเรีย ไข้เลือดออก ทั้งสมองอักเสบ ครับตรงนี้ก็มีอยู่นี่ยอมหนึ่งสวนลำไย มีอยู่นี่ยอมหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนยาง ผมจะถ่ายไปเรื่อยๆให้กับเพื่อนสมาชิกดู ทีนี้มืดตึ๊บละทีนี้มืดตึ๊บละ ฝั่งซ้าย ฝั่งขวา โอ้โหสวยงามมากร่มรื่นมากเลย <laughs> ยอดน้ำส้มมา เออไปห้างเออเนี่ย ก็ลำบากหน่อยนึง ภาพอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่ เพราะว่า ขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปด้วยแล้วก็ถ่าย รีวิว สองข้างทางไปด้วยอ้าวเจอ เจอไซค์พ่วงข้างเหมือนกันละหลบๆกันหน่อย <laughs> เจอ เพื่อนสมาชิกชาวสวนยาง แต่เวียงแก่น Channel ไม่มีหรอกสวนยางตรงนี้ เพราะว่า มาอาศัยอยู่บ้าน บ้านของแม่บ้านอยู่ตรงนี้ เวียงแก่น Channel อยู่อำเภอเวียงแก่น ดีมาเป็นเขยอำเภอเชียงของ อ๋อถึงสี่แยกแล้วครับถึงสี่แยกแล้ว ถึงสี่แยกแล้ว มา มอไซค์พ่วงข้างมาโน้นอีกคันหนึ่ง ก็เหลืออยู่ประมาณสัก ห้าร้อยเมตร ทางมันลำบากอยู่ ถนนในสวนยางก็เป็นหลุมเป็นบ่อ ใกล้จะถึงละ ประมาณสี่ร้อยเมตร เอาละครับขออนุญาตกลับกล้องหน่อย เอาไปไหนแล้วกลับตรงไหนวะเนี่ย ไม่กลับไม่เกิดมันละ เดี๋ยวเสียเดี๋ยวจะเสีย จะเสียคลิปไป ใกล้จะถึงแล้วอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตร ถึงแล้วถึงไร่แล้ว เดี๋ยวจะเอา จะเอารถไปเก็บในป่ายางหน่อย จอดไว้ที่ร่มๆ เอาจอดกันตรงนี้เลยเรา ถึงแล้ว ถึงไร่แล้ว มาถึงแล้วมาถึงแล้ว ถึงแล้วถึงสวน น้องของแม่บ้าน
เย็นแล้วหน่อยที่กินเจ็ดมีเออพอแล้วบอกว่าขวดน้ำมาได้เนอะไปใจสักคำ อ๋อ
นี่คือแม่บ้านเวียงแก่น Channel
นั่นเหรอ
อันนี้น้อง
บอกเอาน้ำมาหมด
ของเวียงแก่น Channel <laughs> น้องเมย์ <laughs> เอา
เออเนี่ยเอาไปพุ่นจ้าไปอยู่ตัว
เอาประตูเปิดปิดมาให้พร้อม เอาละหมดคลิปแค่นี้ก่อน ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เวียงแก่น Channel ขอบคุณครับ